จังหวัดนนทบุรีจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทุนมนุษย์ สู่ความเป็นพลเมืองคุณภาพของคนนนทบุรี เมื่อเร็วๆนี้ที่ห้องประชุมสุริยานุวัฒน์ สำนักพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภาคกลาง จังหวัดนนทบุรี นางสาวปานิสรา กาญจนจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการเสริมสร้างและพัฒนาทุนมนุษย์สู่ความเป็นพลเมืองคุณภาพของคนนนทบุรี โดยความร่วมมือศูนย์วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดนนทบุรี และภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลเอาใจใส่ต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในสังคม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน รวมทั้งการจัดทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทุนมนุษย์สู่ความเป็นพลเมืองคุณภาพของคนนนทบุรี มีผู้สูงอายุเข้ารับการอบรม ซึ่งเป็นสมาชิก กรรมการและภาคีเครือข่าย ศูนย์วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดนนทบุรีจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน โดยตลอดโครงการได้รับความรู้จากวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ พระครูปลัดพิสิทธสร มหิสโร เจ้าวาดวัดกล้วย ดอกเตอร์วิทยา เจรพันธ์ ประธานศูนย์วุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดนนทบุรี หม่อมหลวงชาญโชติชมพูนุช ประธานมูลนิธิศูนย์บูรณาการพัฒนามนุษย์เป็นต้น